ที่นี่สถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า MHz จากนี้ไปขอเชิญติดตามรับฟังรายการที่นี่มอค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติ เป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์บ่มวิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สอง ประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ รายการของเราก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งค่ะ รับฟังได้นะคะทางสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า MHz ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางค่ะ รับชมได้นะคะทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะนะวันนี้ดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ แล้วก็รายการของเราค่ะ จะกลับมาพบกันเป็นประจำนะคะ ในช่วงเช้าของวันจันทร์ จนถึงวันศุกร์ค่ะ ในช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีไปจนถึงเวลา เก้านาฬิกานะคะ ก็อยู่เป็นเพื่อนกันมีข่าวสารกิจกรรมดีๆค่ะ ของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะ มาบอกกล่าวพูดคุยกันนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาพร้อมกับน้องนักศึกษาค่ะนะคะ คณะศึกษาศาสตร์มอปัตตานีค่ะ สองท่านนะคะ ท่านแรกค่ะ น้องบะรุดดีนราแดงนะคะ ก็เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สาม สาขาสังคมศึกษานะคะ ก็เป็นรองนายกสโมสรนักศึกษา คณะศึกษาศาสตร์มอปัตตานีคนที่หนึ่ง สวัสดีค่ะ ค่ะ แล้วก็อีกคนนึงนะคะ น้องฟิตดาวตามะค่ะนะคะ เป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามเช่นเดียวกันค่ะนะ แต่ว่าอยู่สาขาเคมีค่ะ ก็เป็นประธานฝ่ายวิชาการนะคะ ของสโมสรนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มอปัตตานีก็ขอต้อนรับนะคะ น้องทั้งสองคนค่ะ ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ วันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะคะ เราจะคุยกันถึงเรื่องของค่ายหักไม้เรียวครั้งที่ห้านะคะ ชื่อตอนก็น่าสนใจนะคะ ก็คือตอนครูนักสำรวจแห่งลังกาสุกะอ่านะคะ แรกเริ่มเลยอยากจะให้น้องบะรุดดีนค่ะ ได้เล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ ถึงที่มาของโครงการของเราค่ะ
ครับในค่ายหักไม้เรียวนะครับเป็นค่ายที่ส่งเสริมทั้งความเป็นครูแล้วก็เป็นค่ายที่จะแนะแนวคณะศึกษาศาสตร์ของเราด้วยนะครับอย่างที่ทราบกันดีแล้วนะครับว่าคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ของเรานะครับเป็นคณะศึกษาศาสตร์ที่ผลิตครูชั้นนำของภาคใต้เลยก็ว่าได้ครับซึ่งการแนะแนวค่ายแนะแนวคณะเนี่ยก็จะแนะแนวผ่านโครงการค่ายหักไม้เรียวอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมทักษะให้กับนักศึกษาในคณะให้มีทักษะความเป็นผู้นำทักษะ
ค่ะ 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 อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทักษะการพัฒนาสังคมไปในค่ายด้วยครับซึ่งปีนี้เรามาในตอนที่มีชื่อว่า
อืม อืม
ครูนักสำรวจแห่งดินแดนลังกาสุกะครับแน่นอนครับว่าจะแตกต่างจากหลายๆครั้งที่ผ่านมาครับซึ่งปีนี้มีคร่าวๆว่าเราจะมีการเรียนรู้ผ่านบริบทของชุมชนอีกด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งจะเป็นการสร้างห้องเรียนให้กับชุมชนครับซึ่ง
ค่ะ
บรรยากาศในค่ายจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็คิดว่าเราไปทำกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยนะคะ เราได้อะไร แล้วก็ชุมชนที่เราลงไปเนี่ยเขาจะได้อะไรคะ
อืม แน่นอนครับค่ายนี้แน่นอนมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้และแนะแนวคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็อีกทั้งยังเป็นการเสริมสร้างภาวะผู้นำให้กับคณะอีกด้วยแล้วก็
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เออเป็นการสร้างแรงบันดาลใจดีกว่าครับพูดถึงว่าอนาคตของชาติเนี่ยเราก็ยังปลูกฝังแรงบันดาลใจผ่านการเข้าค่ายนี้อีกด้วยครับแล้วก็อีกทั้งก็คือว่าเราได้ไปทำจิตอาสาให้กับชุมชนอีกด้วยไปเรียนรู้บริบทชุมชนเพื่อจะเอาชุมชนเนี่ยมาต่อยอดในการสร้างห้องเรียนที่มีคุณภาพครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นะคะ นี่ก็คือสิ่งที่น้องๆเขาจะได้ แล้วก็สิ่งที่ชุมชนที่เราลงไปทำโครงการให้เขาจะได้รับค่ะ แล้วก็ อะ ถามนิดนึงว่าทำไมมันต้องชื่อค่ายหักไม้เรียว หลายคนสงสัย
อ่า
หักทำไมอะไรประมาณนี้นะคะ
อ่า
ค่ะ
ถ้าเราจะบอกว่าเป็นค่ายตีไม้เรียวก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ
อาค่ะ
มันก็ต้องเป็นค่ายหักไม้เรียวซึ่งเราเป็นครูยุคใหม่ครับอ่าครูยุคใหม่คือการตีเด็กคือเดี๋ยวนี้ก็เป็นดราม่ากันเนาะก็อ่า
อา อาเมื่อ เมื่อก่อนนี่ต้อง
ตีตีตี
ได้ดีเพราะไม้เรียวของครู
เดี๋ยว ใช่แต่ปีนี้เราเป็นเราจะปั้นครูยุคใหม่โดยการที่เราจะไม่ใช้ไม้เรียวในการสั่งสอนแต่เราจะใช้จิตวิทยาความเป็นครูเราจะใช้แรงบันดาลใจที่เราได้รับในการเป็นครูเนี่ย
ค่ะ อา อาค่ะ อืม อืม
มาต่อยอดและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นหลังเพราะเราเชื่อว่าคนรุ่นหลังนี่แหละจะเป็น
ค่ะ อืม
อนาคตของชาติได้ครับซึ่งถ้าเราปลูกฝังแรงบันดาลใจให้เขาได้ดีไม่แน่นะครับคนที่เราปลูกฝังเหล่านี้จะขึ้นมาเป็นครูในอนาคตแล้วก็
ค่ะ อืม อืม
พัฒนาประเทศชาติของเราได้ครับก็เลย
ค่ะ
หักไปเลยค่ะไม้เรียวก็เลยเอาใช้แบบจิตวิญญาความเป็นครูนี่แหละมาซึ่งในในค่ายของเราก็จะมีช่วงของกิจกรรมจิตวิทยาให้เรียนรู้การเป็นครูอีกด้วยครับ
อา ค่ะ ก็ถือว่าเป็นค่ายที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ อ่า ในส่วนของ อ่า กิจกรรมต่างๆนะที่น่าสนใจเนี่ยมีอะไรบ้าง อ่ะ อยากจะให้น้อง น้องฟิดดาวนะคะ เล่าให้นิด อ่า ให้ฟังนิดนึงค่ะว่ากิจกรรมมีอะไร แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการถึงขั้นตอนไหนแล้วอะค่ะ ค่ะ
ค่ะในส่วนของกิจกรรมนะคะก็จะมีไฮไลท์สำคัญอยู่ประมาณ
ค่ะ อืม
ห้า กิจกรรมด้วยกันค่ะซึ่งกิจกรรมแรกนะคะก็จะเป็นกิจกรรมโมเดลโรงเรียนค่ะก็คือโรงเรียนของนักล่าสมบัตินั่นเองค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ อื ม ๆ ค่ะ
เราจะให้น้องค่ายนะคะได้
ค่ะ
เฟ้นเหมือนกับเป็นโรงเรียนในฝันโรงเรียนยุคใหม่ที่น้องอยากให้โรงเรียนตัวเองเป็นในรูปแบบไหนนะคะก็ในส่วนของกิจกรรมนี้นะคะเราก็ได้ดำเนินก็ครึ่งทางแล้วค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมที่สองนะคะคือจะเป็นกิจกรรมห้องเรียนสีขาวค่ะ
อืม
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าห้องเรียนสีขาวแสดงว่าเป็นห้องเรียนที่มีความปลอดภัยต่อนักเรียน
อืม ค่ะ ค่ะ
ในกิจกรรมนี้นะคะก็จะฝึกให้น้องค่ายได้ ให้ความปลอดภัยทางด้านจิตใจค่ะก็คือจะเป็นกิจกรรมทางด้านจิตวิทยาโดยตรงเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะกิจกรรมถัดไปนะคะซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของโครงการค่ายหักไม้เรียวเลยก็คือกิจกรรม
อืม ค่ะ
Micro Teaching ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรม Micro Teaching นะคะคือน้องค่ายเนี่ยสามารถ เรียนรู้
อืม
การกระบวนการการเป็นครูในการสอนว่ามีวิธีการสอนยังไงการทำแผน การจัดการเรียนรู้ยังไงอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือน้องจะได้ทดลองการทำแผนการจัดการเรียนรู้แล้วก็ได้ทดลองสอนภายในตัวด้วยค่ะ
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วก็ไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือในปีนี้เลยซึ่ง
ในปีนี้เลย
ค่ะ
ในสี่ครั้งที่ผ่านมาก็คือยังไม่มี
อืมอะไรคะ?
ก็คือการเรียนรู้บริบทชุมชนนั่นเองค่ะอ่า
อา ค่ะนะคะ ก็คือนักสำรวจแห่งลังกาสุกะนะคะ ก็เลยชุมชนของเราเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะซึ่งในปีนี้นะคะเราก็จะมีการพาน้องๆนะคะไปลงพื้นที่ชุมชนก็คือที่แหลมตาชีนั่นเองค่ะ
ค่ะ อา อา แหลมตาชีบรรยากาศดีมากเลยนะสำหรับแหลมตาชีนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ยังมี อ๋อ ในส่วนของการดำเนินงานของเราเนี่ย ตอนนี้ถึงขั้นไหนแล้ว เอ่อ กลุ่มที่จะไปกับเราน้อง ๆ นักศึกษาอะค่ะ นะ เราปีไหนหรือว่าทุกปีสามารถสมัครไปกับเราได้คะ
ค่ะในส่วนของอาพี่ค่ายนะคะก็คือกลุ่มนักศึกษาคณะศึกษาศาสตร์เองนะคะคือเราเปิดรับสมัครทั้งสี่ชั้นปีเลยค่ะก็คือ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
อาตอนนี้นะคะพี่พี่ค่ายก็มีจำนวนเก้าสิบ เก้าสิบห้าคนค่ะแล้ว
คน
อืม
ก็ในส่วนของน้องค่ายนะคะซึ่งเพิ่งปิดยืนยันสิทธิ์ไปเมื่อห้าวันที่ผ่านมานะคะก็ได้จำนวนน้องค่ายมาได้ทำการคัดเลือกมาแปดสิบคนค่ะ
เราคัดเลือกแบบไหนเอ่ย
เป็น
ขั้นตอนของการคัดเลือก
อ่า เป็นเกณฑ์รูบิกคะแนนครับ
อ๋
ใช่ค่ะ
อา
ใช้รูบิก
ก็คือ
อ
คะแนน
ครับคุณ
อะให้น้องเขานิดหนึ่งค่ะ
ก็การคัดเลือกของเราก็ใช้เกณฑ์รูบิกคะแนนครับ เพราะว่า
อืม
มีจำนวนน้องค่ายที่ให้ความสนใจมาเยอะมาก
อื
สองร้อยหกสิบสาม
ม
คนใช่ไหมครับ
อา
ซึ่งทำให้ เอ่อ ทางสโมสรนักศึกษาเองก็เริ่มกุมขมับแล้วครับ
อหนักใจเหมือนกันเนาะคือก็คือแบบ
หนักใจคือ
ใช่
อยากจะให้ไปร่วมกันทุกคน
ใช่ครับ
แ
เราก็
ใช่
ต่ว่าด้วยขีดจำกัดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็แล้วก็
เออข้อจำกัดค่ะ
โอเค ในเมื่อคนสมัครเยอะแล้ว ทำไงดี ก็มานั่งช่วยกันคิดเกณฑ์รูบิกคะแนน
อืม อืม ค่ะ
ตรงนี้ตัดสินใจว่าคนนี้ได้ คนหนึ่งอาจ คนหนึ่งอาจจะไม่ได้ต้องมานั่งคิดกัน
อืม อืม
ห้าวัน ห้าคืน สี่คืนไปเลยครับ เหมือนว่า
อืม
เครียดเหมือนกันครับ เราอยากได้
ให้ไปหมดทุกคนเนาะ
ใช่ครับ
ใช่
ค่ะ
เราเห็นถึงความตั้งใจของน้องๆที่สมัครมาทุกคนครับ
ค่ะ
ก็เลยได้พูดกับน้องว่าไม่ได้ครั้งนี้ ครั้งหน้ามาใหม่โอเค
อืม
มาเราจะมาลองกันสักตั้งกันครับ
อืมค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ยืนยันสิทธิ์มา แปดสิบ คนแล้ว เป็นคิดว่าเป็น แปดสิบ คนที่
แปดสิบ นี่รวมกับพี่อีก ใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่พี่เท่าไหร่พี่เก้าสิบ
ใช่ครับ
โอ้ก็คือหลายคนเลยทีเดียวเนาะ
ใช่ครับซึ่งเอ่อ
อ่ะนะ
เป็นการ เป็นค่ายที่มอบความรู้ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็พี่ๆมาจากสาขาที่หลากหลายครับสิบเจ็ด
อื
สาขาใน
มก็คือเปิดเปิดทั้งคณะเลยรับทั้งคณะเลยนะทุกสาขาเนาะ
คณะศึกษาศาสตร์เลยครับ ใช่ครับ ครับ ไม่ว่าน้องๆจะมาสนใจสาขาอะไรพี่ๆในค่ายมีทุกสาขา
ค่ะ อืม ค่ะ
พร้อมที่จะแนะแนว
ค่ะ
พร้อมที่จะให้ความรู้ พร้อมที่จะเป็นแนวทาง เป็นไกด์ไลน์สำคัญที่จะให้น้องๆเนี่ยเข้าใจคำว่าวิชาชีพครูมากยิ่งขึ้นครับ
อืม อืมอืมแล้วถามนิดนึงทำไมเราถึงตั้งชื่อตอนว่าครูนักสำรวจแห่งลังกาสุกะอ่านิดนึงค่ะน้องค่ะ
ครับ อ่า ครูนักสำรวจแห่งดินแดนลังกาสุกะโดยก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็น Pirate Map of Teacher ก็คือเปิดแผนที่เส้นทางในการเป็นครูครับ
ค่ะ อืม อืม
พอมา
อืม
พอมาในตอนปีที่แล้วนะครับ เรา เอ่อ ได้จัดที่วิทยาเขตหาดใหญ่ครับ
อืม
อ่า พอมาปีนี้เรากลับโยกกลับมาจัดที่วิทยาเขตปัตตานี อ่ะ เราทำให้เขาเรียนรู้ว่าปัตตานีเป็นคนยังไงไฮไลท์สำคัญของปัตตานีคืออะไร
อืม อืมอืม
ผู้คนในปัตตานีเป็นยังไง
ค่ะ อา
อ่าสิ่งหนึ่งที่เขาจะสามารถเรียนรู้ได้นั่นคือเขาต้องเข้าใจชุมชน เขาต้องเข้าใจผู้คนใน
อา
อ่า ในพื้นที่บริบทของเขาเราเลยแบบโอเคงั้นปัตตานีขึ้นชื่อในเรื่องของดินแดนลังกาสุกะ
อืม
เป็นดินแดนแห่งตำนาน
ค่ะ
เราก็เลยโอเคเอาเขาไปสำรวจตรงนี้แหละเขาได้มีความรู้สึกรักปัตตานี
ค่ะ อืม
และคณะศึกษาศาสตร์ก็ตั้งอยู่ในจังหวัดปัตตานี
อืม อืม
เป็นตัวเรื่องหนึ่งที่ทำให้เขาสนใจคณะศึกษาศาสตร์ครับ
ค่ะแล้วกว่าจะมาเป็นตอนครูนักสำรวจแห่งลังกาสุกะเล่าให้ฟังนิดหนึ่งสพี่ๆสโมเนี่ยระดมสมองกันยังไงคะ
เครียด
เครียดเลยทีเดียว
พูดเลยก็แบบว่าเครียด
<laughs> ค่ะ
เพราะว่าเราก็
ค่ะ
เอ้ย เดี๋ยวพอเป็นนักสำรวจแห่งดินแดนลังกาสุกะ คนจะกล้าปะ แต่แบบพอเรามาลงว่ามันเป็นชื่อที่มีเสน่ห์
ใช่
อา
มาก อ่าเป็นชื่อที่มีเสน่ห์ที่เขาแบบ
ค่ะ
อุ้ยฟังแล้วขนลุก
ถ้าเป็นคนภายนอกเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจคำว่าลังกาสุกะเนาะ
อ่า
ใช่
เขาจะไม่เข้าใจเลยอะลังกาสุกะมัน <tsk> มันอะไรมันมันติดอยู่ในหัวใจไงแต่ว่าพอเรามาดูความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรลังกาสุกะซึ่งเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่อดีตนะของ
ใช่ ลังกา
ใช่
ปัตตานีนะคะแล้วก็เลยแบบเออนะเห็นชื่อแล้วเนี่ยมันก็น่าไปร่วมโครงการนะสำหรับน้องๆนะคณะศึกษาศาสตร์ที่สนใจค่ะแล้วก็เราขมวดกันมานะคะว่าเราเนี่ยจะทำเรื่องนี้สำรวจแห่งลังกาสุกะก็ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะที่น้องๆที่เรียนคณะศึกษาศาสตร์ของเราก็ไม่ใช่ว่าจะมีเฉพาะในพื้นที่นะคะ
อืม
ใช่
จะมีน้องๆที่มามาจากต่างพื้นที่ด้วยเขาก็จะได้เข้าใจบริบทนะคะชุมชนของปัตตานีบ้านเรานะคะนี่ก็คือที่มาของครูนักสำรวจแห่งลังกาสุกะค่ะคราวนี้เนี่ยนะคะเราจัดมาเป็นปีที่ห้าแล้วนะคะมันจะแตกต่างกับปีอื่นๆอย่างไรบ้างคะะใครจะให้คำตอบ
ใช่ อ่า
อ่าน้องฟิดดาวให้คำตอบกับเรานะคะ
ค่ะก็คือ
นิดนึงค่ะค่ะ
อ่ามันจะแตกต่างจากอ่าปีอื่นๆก็คือหนึ่งเลยก็คืออ่าปีอื่นๆก็คือจะเป็นการจัดค่ายก็คือภายในมหาลัยก็คือน้องจะอยู่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เหมือนกับ ความบริ บริเวณก็คือน้องจะอยู่ภายในเหมือนกับ
อา จะจะไม่
เหมือนเราวาง เหมือนเราวางกรอบไว้อา
จะ วางกรอบเหมือนกับอยู่ในห้อง ก็คือเหมือนกับว่าอยู่ในห้อง
ใช่
ใน มหาลัยของเราเป็นห้องเรียนเนาะก็อยู่แต่ตรงนี้แหละ
เป็นห้องเรียนใช่ค่ะ อยู่แต่ตรงนี้แต่พอ
อา อา
เอ่อ เหมือนกับยุคสมัยเปลี่ยน
ค่ะ
อะไรก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เหมือนกับ
ค่ะ
ครูสมัยใหม่ ก็คือต้องเป็นครูที่สามารถนำความรู้เชื่อมโยงกับ
อืม
อ่า ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็สามารถเชื่อมโยงกับภูมิปัญญาท้องถิ่นได้
อืมค่ะ
ณที่นี้เราก็เลยคิดว่า
ค่ะ
การที่ว่าเรานำ อ่า น้องค่ายออกไปนอกพื้นที่
อืม
ออกไปศึกษาชุมชน
อืม ค่ะ
มันจะสามารถทำให้ อ่า น้องเข้าใจความเป็นครูมากขึ้น
บริบท อืม ๆๆค่ะ
อ่า ถึงแม้ว่าน้องจะได้เรียนรู้บริบทนี้ แต่เมื่อน้องเป็นครูต่อไป
อา
อาจจะไปอยู่ในพื้นที่อื่นแต่ใช่
มันหลากหลายเนาะ
มัน พื้นที่มันหลากหลายแล้วก็
อืมค่ะ
น้องแบบอาจจะมีการปรับตัวว่า เออ นี่เคย เคยมาแล้ว
อ
เคยผ่านืการกระบวนการคิดมาแล้ว
ม
ซึ่ง พอไปเป็นครูต่อไปก็สามารถที่จะ
ค่ะ
อ่า
ก็คิดว่าเป็นการ
ทำ
เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับน้อง ๆ เพื่อที่จะออกสู่โลกแห่งการเป็นครูต่อไป
ใช่ สู่โลก ใช่
ในอนาคตด้วยนะคะ
ใช่
แล้วได้มีการพูดคุยไหมคะกับน้องที่สมัครเข้าร่วมโครงการน่ะ ว่าทำไมเขาถึงสมัครเข้าร่วมโครงการ
อา ก็คือในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ
คือในอ่า
ค่ะ
เหตุผลของการสมัคร ก็คือเราได้ ในขั้นตอนการสมัครอะค่ะ เราให้น้องค่ายค่ะ
อืม อืม
อัดคลิปวิดีโอ แล้วก็เล่าเรื่องราวว่าทำไมน้องถึงอยากเข้าค่ายนี้
อ๋ออา อา
อะ แล้วก็สิ่งที่
ค่ะ
เอ่อ พี่ค่ายอย่างพวกเรากังวล ก็คือ เนื่องจากว่า เอ่อ สาม จังหวัดเรา ก็คือคนแถวบน
คนภายนอกเขาจะมองว่ามันน่ากลัวใช่ไหมคะ
อาคนภายนอกเขาจะ มันน่ากลัวใช่
อา
แล้วก็เขาจะมาที่นี่ยังไง
ค่ะ
เราก็ต้อง อ่า ถามเหตุผลเขาว่า ทำไมถึงอยากมาที่นี่
อ
อะไรประมาณนี้แล้วคำตอบที่ได้มาชื่นใจมากค่ะ
ื ม
คือน้องบอกว่า
อืม
คืออยากรู้จริง ๆ ว่ามันน่ากลัวจริงไหม
อื
อะไรประมาณนี้ จากที่ดูมามันไม่ได้น่ากลัวเลย
ม
ก็คือแบบ
อืม
อา
พี่ ๆอย่างเราก็คือภูมิใจอะ
ค่ะ ค่ะ
มี มี
ค่ะ
ค่ะ
กำลังใจในการจัดค่ายต่อ
ค่ะ อาน้อง น้องบารุดดินพูดหนึ่ง
ใช่
อีกนิดหนึ่ง ขั้นตอนการเลือกเฟ้นน้อง ๆ อะ
อา
นะ
ขั้นตอนการเลือกเฟ้นน้อง ๆ คือเราจะมีเกิด
ค่ะ
เปิดรับสมัครผ่านแบบฟอร์มครับ
อา อา
อาแล้วก็เราก็จะบอกเหตุผลในการเข้าว่า เอ่อทำไมถึงอยากเข้าค่ายหักไม้เรียว
อืม
คือคำตอบหนึ่งก็คือว่าอยากเรียนรู้ อยากรู้จักปัตตานีมากยิ่งขึ้น
อืม
อยากเปลี่ยนมุมมองความเชื่อในปัตตานีที่แตกต่างจากเดิมครับ
อืม อืม
ซึ่งเป็นว่าแบบ เฮ้ย นี่แหละ ค่ายเราต้องทำแบบนี้แหละเออก็เลยแบบ
อืม
เฮ้ย ชื่นใจ ก็น้องที่เข้ามา รู้สึกมีน้องที่เข้ามาด้วยนะครับ แล้วก็ อ ไกลสุดมาจากกรุงเทพใช่ไหม?
เอ่อ มีจากภาคอีสานมา
เออจาก
อ๋อ
ด้วย
ภาคอีสานมาด้วย
ภาคอีสานมา
ค่ะใช
เออ
ด้วยโอ้
่
เลยนะคะ
แล้วเราก็แบบโอ๊ย
ค่ะ
ชื่นใจอะ ก็คือเราได้แบบเผยแพร่วัฒนธรรมทางปัตตานีไปด้วย
ค่ะ อา
แล้วก็ ขเขาจะเข้าใจว่า
ค่ะ
เฮ้ย วัฒน วัฒนธรรมในจังหวัดปัตตานีเป็นยังไง มีการกินน้ำชาโรตีตอนเช้าอะไร
ค่ะ อาค่ะ
ซึ่งในรูปแบบการใช้ชีวิตของคนปัตตานี เขาจะได้เรียนรู้ในค่ายหักไม้เรียวครั้งที่
ค่ะ
ห้า นี้แน่นอนครับ
ก็ถือว่ามันเป็นเสน่ห์ของปัตตานีที่น้อง
ใช่
ๆ ที่สมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ย เขาอยากจะสัมผัสเสน่ห์ของปัตตานีเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ๆ แล้วก็กิจกรรมของเราจัดขึ้นเมื่อไหร่คะ เราทราบแล้วว่าเราจัดที่แหลมตาชี แต่ว่าวันไหนคะน้อง
ครับซึ่งจะจัดขึ้นวันที่
ค่ะ
ยี่สิบแปด ถึงวันที่ หนึ่ง ครับ ยี่สิบแปด เมษายน ถึงวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ค่ะ ก็เป็นช่วงปิดภาคเรียนพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ ก็ อ่า กี่วันนะ ยี่สิบแปด จนถึงวันที่
สี่วันค่ะ
หนึ่งสี่ วันนะคะก็คิดว่าน้องๆนะคะที่เข้าร่วมโครงการก็คงจะได้รับสิ่งดีๆมากมายนะจากโครงการนี้เลยทีเดียวนะคะ
ครับ
อ่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะน้องบะรุดดีนค่ะ
ครับ ก็เอ่อ
ค่ะ
สำหรับ เอ่อ น้องๆที่ยืนยันสิทธิ์ค่ายหางไม้เรียวนะครับ
อืม
พวกพี่ๆเนี่ยก็กำลังเตรียมตัวอย่างหนักเพื่อที่จะแบบมอบความรู้ให้กับนักเรียน
อืม อืม
ให้น้องๆที่เข้าค่ายครับ น้องๆที่เข้าค่ายจะไม่รู้สึกขาดทุนในการเข้าค่ายหางไม้เรียวครั้งที่สี่เลยครับ
อืม
แล้วก็เราก็จะมาเจอกันในค่ายหางไม้เรียวครั้งที่ห้านะครับ
ค่ะ
ก็ เอ่อ สำหรับพี่ก็แค่นี้ครับ
ค่ะ น้องฟิตดาวค่ะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เมื่อกี้สักครู่นี้อาจจะนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไรจะอะไรเพิ่มเติมค่ะ
ค่ะ
เชิญค่ะ ค่ะ
ค่ะก็ขอเพิ่มเติมนะคะคือในสำหรับน้องๆที่ยืนยันสิทธิ์ไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังมีคำถามมากมายจากน้องๆที่
อืม
อ่า ไม่ติดด้วย แล้วก็
อืม
เหมือนกับ อ่า อยากจะบอกว่าน้องที่ไม่ติดค่าย หรือว่าน้องที่ไม่ติดค่าย
อืม
แล้วก็
ค่ะ
ที่ อ่า ติดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ยืนยันสิทธิ์ เพราะว่า อ่า ด้วยเหตุผลบางอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกว่าไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่า
อืม
คือสามารถรับชมกิจกรรม
อืม
ต่างๆเนี่ย ก็คือสามารถ
อืม
ผ่านเพจค่ายหักไม้เรียวได้เลยค่ะ
อา เพราะว่าจะมีเพจแยกออกมาจากเพจของสโมใช่ไหมคะก็เป็น
ของสโมสรใช่
อ่า เพจค่ายหักไม้เรียว อ่ะ นิดนึงเมื่อสักครู่นี้น้องก็บอกว่าเตรียมตัวไว้ให้พร้อม น้องๆต้องเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
อ่า
อา ค่ะ
อย่างแรกเลยก็คือเตรียมใจให้พร้อม
ค่ะ
ก็คือพร้อมที่จะ
อา
เรียนรู้
เรียนรู้ พร้อมที่จะทำกิจกรรมแบบเต็มเปี่ยม
อืม
เพราะว่าพี่ๆตอนนี้ก็คือแน่นมาก
กิจกรรมแน่นจริง
ก็คือไม่รู้ว่าด้วยช่วงระยะเวลาสี่วันที่เราจัดก็คือ
อืม อืม
เราอยากให้มากกว่านั้นด้วยซ้ำค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามีกิจกรรมเยอะมากให้น้องๆได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาร่วมสนุกแล้วก็เรียนรู้ไปกับเราค่ะ
เตรียมใจพร้อม ร่างกายก็ต้องพร้อมด้วย
ร่างกาย
ร่างกายก็
ใช่ไหมคะ
พร้อม
ต้องพร้อม
อา
ห้าม
ด้วยใช
พร้อมทั้งร่างกายแล้ว
ป่วย
่
ก็จิตใจเนาะ อ่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
มีนิดนึงค่ะน้อง อ่ะ ค่ะ
ครับ ก็แล้วก็
ค่ะ
เอ่อ ที่สำคัญก็คือว่า อย่า อย่าลืมเตรียมเรื่องของเสื้อผ้านะครับ เดี๋ยวทาง
อืม
เอ่อ พี่ค่ายเนี่ยก็จะแจ้งไปในกลุ่มประชาสัมพันธ์ที่น้องได้
ต้องเตรียมยังไงใช่ไหมคะ
ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งตอนนี้ได้น้องได้เข้ามาในกลุ่มแล้วครับอ่า
อา
แล้วก็เราก็จะมีการพูดคุยถึงความพร้อมของน้องว่า เฮ้ย ตอนนี้พร้อมยังไง
อืม
น้องบอกว่าตอนนี้อยากให้ปิดเทอมเร็วๆละ หนูอยากไปละ
อืม
อ่า เราก็โอเค
<chuckles> ค่ะ
เดี๋ยวพี่จะไม่ความเป็นพ่อพี่เริ่มขึ้นทีละนิดทีละนิดแล้วให้พี่พร้อม
อืม อืม
รอรับน้องมาได้เลยครับ
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็พี่ๆก็เริ่มมีความพร้อมแล้ว ก็คือตอนนี้พี่พี่เริ่มไม่สนใจการเรียนแล้ว พี่เริ่มจะไปทำกิจกรรมแทนละ
แต่แต่ว่าพี่ ๆ สอบใช่ไหม ตอนนี้สอบไหมคะ
ใช่ครับสอบครับ
สอบสอบจะปิดเทอมเมื่อไหร่คะ
อ่า ของพี่ปิดวันที่ยี่สิบสี่ครับอ่า
อายี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
เนาะ
แล้วก็มีเวลาเตรียมค่ายก็หนึ่งเดือนอ่า
อา
เราจะรู้ว่าหนึ่งเดือนหลังจากนี้ก็สนุกแน่
ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่
อ่า
ๆ นี่ก็ไม่ได้กลับบ้าน ไม่เตรียมตัวเตรียมค่ายกันนะ
ใช่ครับ อ่า ไม่ได้กลับบ้านเลย
อา
เพราะว่า
ค่ะ
ด้วยความที่ว่าเรารักค่ายหักไม้เรียวด้วยเราอยากให้ค่ายหักไม้เรียวเป็นค่ายที่สร้างแรงบันดาลใจ
อืมค่ะ
เพราะผมเองเป็นคนที่เติบโตมาจากค่ายหักไม้เรียวอ่า
อาเออ อา
ลืมบอกก็คือ
อาใช่ๆ พี่ก็พี่ก็ลืมถามเนาะเออเล่าเล่านิดหนึ่งว่าหักไม้เรียวที่เราไปร่วม
อ่า อ่า ลืมบอก ใช่
เราไปร่วมกี่ครั้งแล้ว กี่ค่ายแล้ว
อ่า
สอบ
สะเอ่อ
สาม
ผมเข้าร่วมครั้งที่สาม
อา
แล้วก็ครั้งที่สี่ อ่าโอเค
ค่ะอา เป็นไงบ้างความรู้สึกของเราตอนนั้นที่ ที่เราเป็น เราเป็นคนที่ไปเข้าค่าย
ใช่
ไม่ได้เป็นคนจัดเนาะอืม
ซึ่งแบบ รู้สึกภูมิใจที่แบบว่าเอ้ยตัวเองเลือกถูกอ่ะแบบ
อืม อืม
เป็นค่ายที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเราที่เหมาะกับการเป็นครู ซึ่งต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าตัวเองต้องมาเป็นครูนะวันนี้อ่าแต่พอเราจากค่ายหักไม้เรียวทำให้เรากล้ามากขึ้น
อา เป็นครู ค่ะ อืม
เรากล้าที่จะพูดหน้าชั้นเรียนอ่าอย่างนั้นผมกลายเป็นคนพูดมากทันที
อาค่ะ ค่ะ
พอเป็นคนแบบค่ายมันเป็นค่ายที่สนุกมากพี่ค่ายแบบจอยมากก็เลยแบบนี่แหละฉันเลือกถูกแล้วค่ายมันเป็นคำที่
อา ค่ะ อืม อา
เป็นค่ายที่ทำให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองมากขึ้นเรา
ใช่กล้าแสดงออกมากขึ้นเนาะ
ใช่ ก็เลยเหมือนว่าผมก็เห็นตัวเองว่าเฮ้ยเป็นค่ายที่ทำให้เราเห็นเราอีกคนหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน
ค่ะ อื
ไม่คิดว่าตัวเองต้องไปถือไม้แบบไม่คิดไปถือไว้บอร์ดเขียนกระดานไม่คิดไม่เคยคิดภาพนี้มาก่อนแต่แบบพอหลังจากเข้าค่ายหักไม้เรียวภาพเปลี่ยนตัวเองกลับมาเป็นครูแบบเฮ้ยฉันเป็นครูแล้วก็แอบตลกตัวเองในกระจกนิดนึงแบบเขินๆไม่คิดว่าตัวเองจะ
ม นะ อา ค่ะ ค่ะ อ๋อ <chuckles> เออ ๆ ๆ ค่ะ ค่ะ
แบบนี้
สร้างความมั่นใจให้เรามากขึ้น แล้วน้องฟิดดาวล่ะคะ
ใช่
น้องฟิดดาวร่วมค่ายมากี่ครั้งแล้วคะ?
อ่า เป็นพี่ค่ายมา สอง ครั้งค่ะ ก็คือเอ่อครั้งที่
อาค่ะ
สาม กับครั้งที่ ห้า เนี้ยค่ะซึ่งครั้งที่
ค่ะ
สี่ ก็มี อ่า สมัครไปแล้ว แต่ว่าด้วยความ
อืม
ท เหตุผลส่วนตัวเหมือนกัน ติดธุระ ส ไม่สามารถร่วมค่ายได้ ก็เลยสละสิทธิ์ไปค่ะ
อ๋อค่ะ ก็ ก็คือเป็นเฉพาะพี่ค่าย
ใช่ค่ะแล้วก็
นะคะที่ดูแลค่ะ
อ่า เหมือนครั้งที่ สาม ค่ะ เป็นพี่ค่าย ก็คือไม่ได้เป็นผู้จัดโดยตรง แต่คือ แต่ครั้งนี้ก็รู้สึก
อืม เป็นผู้จัด
ภูมิใจตัวเอง
อาเป็นผู้จัดเนาะ
ใช่ได้เป็นผู้จัดแบบเต็มตัวจาก
อา ใช่ ใช่ๆอืมค่ะ
คือเราก็เติบโตจากค่ายนี้จริง ๆ อะค่ะ คือเรารู้บริบทที่ผ่านมาทำให้
ค่ะ
อ่า ในครั้งที่ ห้า เราก็เลยมีการปรับเปลี่ยนที่จะให้มีความแตกต่างจากครั้งที่ผ่าน
อืม อืม
ๆ มาให้มากที่สุดนั่นเอง
อ๋อ ๆ แล้วก็ตอนนี้ทั้ง สอง คนเตรียมพร้อมอย่างไรที่จะพาน้อง ๆ ไปสู่โลกกว้าง ไปเป็นนักสำรวจแห่งลังกาสุกะ อะ น้องบะรุดดีนค่ะ
ครับในส่วนของผมก็คือทำการบ้านอย่างหนักเพราะว่าในฟอร์มน้องบอกว่าน้องอยากเข้าสาขาสังคมศึกษามาก
อืม อืม อา
อันนี้ก็เครียดแล้วอ่ะโอเคเราจะประชาสัมพันธ์สาขายังไงให้ดูน่าสนใจเพราะว่าต้องบอกเลยว่าในส่วนของพี่ค่ายทุกคนนะครับเตรียมตัวทำการบ้านอย่างดีเพราะว่าต้องการประชาสัมพันธ์คณะตัวเองอยากได้น้องในค่ายนั่นแหละมาเป็นน้อง
ค่ะ ค่ะ อืม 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 อืมอืม
เอ่อน้องประจำสาขาครับก็มีการเตรียมความรู้ว่าเฮ้ยถ้าคุณเข้าสาขานี้คุณจะเจอกันอะไรยังไงอ่า
ค่ะ อาค่ะ
แล้วถ้าคุณไม่เข้าสาขานี้คุณสนใจอีกสาขาหนึ่งได้ไหม
อืม
ได้คือแบบเหมือนเราก็มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมอย่างตลอดเวลา
ค่ะ
น้องก็จะมีการทักมาถามเรื่องของ
ค่ะ
portfolio อ่ามีกิจกรรมอะไรคะก็จะมี portfolio ด้วยทำ portfolio ด้วยซึ่งเออน้องบอกว่ามันสามารถไปเป็นผลงานให้น้องในการเข้าสมัคร
อืม อืม ค่ะ
admission ได้ไหมเราก็ว่าแน่นอนครับว่าปีนี้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็มีน้องที่เข้ามาจากค่ายหางไม้เรียวครั้งที่สี่
อืม
ก็เข้ามาในคณะศึกษาศาสตร์แล้วก็โอเครู้สึกภูมิใจที่ค่ายหางไม้เรียวเนี่ยเป็นค่ายที่
อืม อืมอืม
เออต่อ
เพราะว่าเรารับสมัครน้องชั้น ม. ไหนคะ
มปลายครับอ่า
อ๋อชั้น ม.ปลายที่จะมาร่วมโครงการกับเรา ก็เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับน้อง
ใช่
ๆ ที่เขาสนใจนะคะในเรื่องของคณะศึกษาศาสตร์
ใช่ครับ
แล้วน้องฟิดดาวค่ะ มีการเตรียมความพร้อมนะที่จะนำน้องออกเป็นนักสำรวจลังกาสุกะได้ยังไงบ้างคะ
เอ่อ ก็คล้าย
ค่ะ
ๆ กับ อ่า บี อาร์ เลยค่ะ ก็คือเหมือนกับว่าเราได้เตรียมความพร้อมในส่วนของกิจกรรมต่าง
ค่ะ อืม
ๆ ก็คือพยายามคิดกิจกรรมที่ น้องเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยน้องไม่เคยทำมาก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็แบบ คือพยายาม adapt ความรู้ที่เป็น
ค่ะ
ใหม่ที่สุดอ่า
อืม
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมนะคะก็เด่นๆเลยที่ที่ดูแลอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ
อืม ค่ะ
Micro Teaching ก็คือการทดลองสอนนั่นเอง
อา ค่ะ อาค่ะ
ซึ่งในกิจกรรมในช่วงนี้คือ เตรียมความพร้อมที่แบบว่า พร้อมมากๆก็คือเตรียมว่าจะให้น้องสอนยังไงให้เป็น
อืม
ยุคศตวรรษที่ ยี่สิบให้มากที่สุด
อื ม ๆ ๆ ๆค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
พอโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะต้อง
ใช่ค่ะ
เราก็จะต้อง เอ่อ เปลี่ยนไปตามโลกนะ หมุนเปลี่ยนเวียนไป
ใช่
แต่ว่าก็คือยังไงก็แล้วแต่ ก็คืออยู่ในช่วงของเรื่องราวของความเป็นครูนะคะ ที่จะให้ความรู้กับน้อง ๆ นะคะ เพื่อที่จะเตรียมความพร้อมสำหรับใครที่สนใจที่จะไปเป็นครูต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ นี่ก็คือโครงการดี ๆ ค่ะนะคะ จากคณะศึกษาศาสตร์ มอ.ปัตตานีค่ะนะคะ ค่ายหักไม้เรียว ครั้งที่ ห้า ค่ะ ตอนครูนักสำรวจแห่งลังกาสุกะ เมื่อสักครู่นี้พี่สองคนก็บอกว่าพร้อมแล้วนะคะ ที่จะนำน้องๆเข้า ที่เข้าร่วมโครงการค่ะ ไปสำรวจนะคะ ลังกาสุกะนะ เราจะจัดกันที่แหลมตาชี อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานีนะคะ ในช่วงเดือนเมษายน ปลายปลายเดือนเมษายนนะคะ ที่จะถึงนี้ก็เป็นช่วงปิดภาคเรียนของน้องๆ ก็ให้น้องๆได้ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ในเรื่องของการปิดภาคเรียนนะคะ วันนี้ขอบคุณน้องทั้งสองท่านเลยนะคะ น้องบะรุดดีนราแดงค่ะนะคะ จากสาขาสังคมศึกษานะคะ ซึ่งก็เป็นรองนายกสโมสรนักศึกษาคนที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องฟิดดาวตามะค่ะ อยู่ชั้นปีที่สาม เช่นเดียวกันสาขาเคมีจากคณะศึกษาศาสตร์ค่ะ เป็นประธานฝ่ายวิชาการสโมสรนักศึกษาของคณะศึกษาศาสตร์ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เสียดายนะคะ เวลาของเรามีจำกัดค่ะ เวลาของรายการหมดแล้วนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังก็จะติดตามรับฟังรับชมรายการของเราได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ แปดนาฬิกาสามสิบห้านาทีวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมค่ะ และดิฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการนะคะ แขกรับเชิญทั้งสองท่านรวมถึงทีมงานค่ะ ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี่คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย